มณีวันครับหมายเลขหก ไซนาคานิลวงศ์ครับ หมายเลข แปดครับ ทางด้านของสรวิทย์ จังกุราชครับเกมเริ่มไปแล้วนะครับเลยครับก็เตะอยู่สนามหนึ่งครับเอาแต่ดูโอกาสตรงนี้ครับของโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ซ้ายยิงหักคอโอ้โห ฉลับเข้าไปครับนาทีที่สิบเท่านั้นครับมาแล้วครับประตูแรก นวพล จันทรศรีครับ โอ้โหเนี่ยครับ จากภาพนี่เหมือนจะยิงไม่ตรงกรอบนะครับแต่ว่า บอลมันไปฉลับแนวรับของทั้งฝั่ง แล้วดูบอลยาวตรงนี้ครับเปิดขึ้นหน้ามาไม่ล้ำหน้านะครับแลบมาจากข้างหลังกระชากมาสุดเส้นแล้วปาดมาโอ้โหชาร์จแต่ว่ายังได้อยู่ โอ้โห เอาตัวกระแทกบอลเข้าไปนะครับหมายเลขสิบหกของทั้งฝั่งนครสวรรค์ครับ ตินภัทรครับ โอ้โหเนี่ยครับเปิดผ่านผู้รักษาประตูมาครับ บอลไปโดนเอวอะครับโอ้แต่ว่ายังดีที่ว่าน้ำหนักมันไม่ได้แรงแล้วก็หลุดออกหลังไปนะครับเป็นประตูที่สองของทางฝั่ง แล้วยกมาในเขตโทษจะแตะหนีไม่ผ่านเอาแล้ว <laughs> ยังหันหน้ามาเจอบอลแต่ว่าแฮนด์บอลนะครับเป็นจุดโทษเลยครับ กีฬาเทศบาลจังหวัดนครสวรรค์ครับ ดวลกับ เมนยู แล้วตรงนี้ <laughs> นิ่มๆเลยครับเป็นสามประตูต่อศูนย์นะครับนาทีที่ยี่สิบสี่ เนี่ยครับเลือกวิ่งมายิงไปที่ขวามือของตัวเองนะครับ ไม่มีปัญหา มาครับกลับมาติดตามกันต่อนะครับอีกยี่สิบห้านาทีนะครับในครึ่งเวลาหลังคู่ระหว่างแย่งกลับมาได้ ทิ้งยาวมาทางขวาตรงนี้ไม่ล้ำหน้าครับคล้องหนีมาได้ครับหน้าเขตโทษไหลต่อแล้วตามน้ำเรียบร้อยครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับนาทีสามสิบเอ็ด มันได้ห้าคนนะครับ ในส่วนของสำรอง โอ้โหเนี่ยครับ แตะหนีมาครับก่อนที่จะไหลต่อให้กับเพื่อนครับ หน้ากรอบหกหลาตรงนี้ระยะมันใกล้อะครับก็หมดสิทธิ์เซฟไปเลย ทันด้วยครับ แล้วกระชากหนีมาได้ข้างในเพื่อนรออยู่ครับเลือกไปเองแล้วมีตัวมาจิ้งตรงนี้มาแล้วครับประตูที่ห้า เป็นหมายเลขสิบสองครับ โรงเรียนกีฬาเทศบาลจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เอาแย่งได้อีกแล้วหาประตูที่หกครับโอ้โหลากเลยมาเองเลยครับแล้วปั่นตรงนี้ติดเซฟแต่ว่าไม่พ้นอันตรายครับซ้ำสบายเลยครับหกศูนย์ครับ โอ้แต่ก็ต้องชมตั้งแต่การลากเลื้อยของ เจ้าเวียพรชัยเลยครับ แหวกมาจากริมเส้นฝั่งซ้ายครับ กะว่าจะ มีชื่อทำประตูซะหน่อยครับ แล้วก็ จบเกมไปเลยนะครับ ในกลุ่ม A ครับ โรงเรียนกีฬาเทศบาลจังหวัดนครสวรรค์ครับก็ เอาชนะ ตัวแทนจากสปป.ลาวอย่างซูเปอร์สตาร์ เอฟ ซี ไปได้แบบไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่นะครับหกประตูต่อศูนย์
MikasaU สิบสี่ International Youth Cup สองพันยี่สิบห้า สนับสนุนโดย